ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมือวันพุธนะครับที่สิบสามนะครับ ครับเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดจะลงแนวทางนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับเพิ่งจะมาหอดมาถึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับหลุดนะครับ ครับรู้สึกว่าจะหลุดยาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทาง บ่ว่าสิเป็นของอาจารย์เวียงจันทน์ของแอดนะครับ <coughs> เอาพี่น้องเฮานะครับที่ยังบ้านเนี่ยมั่นใจนะครับในตัวเลขแนวทางนะครับ ครับกับเบิ้งกับชมกับผ่านไปนะครับเนาะ ครับท่านใดที่ยังมี ความไว้วางใจนะครับกับอาจารย์ทั้งสองอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับกับพิจารณาเบิ้งเอานะครับตัวเลขแนวทางนะครับ <coughs> อ่ะมือนี้ก็เป็นมือวันพุธนะครับที่สิบสามนะครับเนาะ วันพุธ สองห้าหกแปด แนวทางตำลาวนะครับ เอาชัดเจนบ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขรอบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นให้มากแค่ เลข สามคู่นะครับพี่น้อง ครับให้มาแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้องเลขวิ่งนะครับเลขสามตัวมาตัวเนาะครับเนาะสามตัวมาตัวก่อนนะครับ ครับสามตัวมาตัวนะครับ ครับมีแปดนะครับ มีเก้านะครับ มีสองนะครับเนาะ ครับมีแปดมีเก้ามีสองนะครับพี่น้อง อ่ะเลขวิ่งนะครับอาจารย์จะจับแม่นบ่นะครับเนาะรอบนี้ ครับคือจังรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์เพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าภายในสามตัวนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ มีแนวทางเป็นของเจ้าของหรือว่าแนวทางจากอาจารย์อื่นสำนักอื่นนะครับมาเทียบเคียงเบิ่ง ครับก็มีโอกาสมากนะครับโดยเฉพาะงวดที่แล้วก็มี เลขติดหกมาคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ให้หกเจ็ดเจ็ดหก ออกหกหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งนะครับเนาะ วิ่งแปดนะครับพี่น้อง ตัวเด่นเลยนะครับเนาะวิ่งแปดนะครับ ตัวเดียวนะครับ ครับชุดจับคู่กะ เอาแอดยังไม่เขียนอันนี้อยู่ แปดเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดเก้านะครับ ไปกับ เก้าแปดนะครับ ครับอาจารย์เพิ่นจับคู่ให้พร้อมได้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะครับ เก้าสอง สองเก้าเก้าสองสองแปดแปดสองนะครับ ครับเน้นทั้งสามคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอาจารย์เพิ่นให้เน้นทั้งสามคู่นะครับ ไปกับ ครับเลขสามตัวนะครับเนาะ สองเก้าแปด สองแปดเก้า เด่นแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นที่เลขแปดนะครับส่วนเลขเก้านะครับก็มานำกันกับ แปดคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่าเด่นคือกัน อ่ะภายในสามตัวนี้เนาะครับเนาะอาจารย์บอกว่ามาแท้แน่นอนนะครับสายวิ่งสายหลุดนะครับ มักชอบส่วนตัวก็คือแปดนะครับพี่น้องอาจารย์เพิ่นให้มากก็คือแปดตัวเดียวนะครับ ครับชุดจับคู่กับสามคู่นะครับอาจารย์ไปกลับให้พร้อมนะครับพี่น้องซี่ก็คือเลข สามตัวกับที่นั่งเดียวนะครับแต่ว่าเพิ่นกลับให้พร้อมมือซื้อนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเฮากะ แคปหน้าจอนะครับพี่น้องครับรอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับวันพุธเนาะครับเนาะ ครับแนวทางวันพุธนะครับตำเล่านะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ภาวนานะครับ ครับโดนแล้วนะครับที่ตัวเลขของอาจารย์กับของแอดนะครับบอกเขานะครับเสียดหน้าเสียดหลังนะครับเนาะ ครับสำหรับรอบนี้นะครับกับภาวนาขอให้เขาสามตัวนะครับเขาสองตัวบนสองสองตัวล่างนะครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางมือนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ รอบเดียวจบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับโค้งสุดท้ายบ่มีนะครับเนาะ ครับนี่คือเป็นชุด ฟันธง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่อาจารย์เป็นบ่อยเขียนลงดอกจุดฟันธงเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางนะครับฝากพี่ต้อนน้องเฮาเท่านั้นเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ